สวัสดีครับ จากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ ให้เกียรติขับรถมิตซูบิชิ PAJERO SPORT นะครับ ปี 2016 นะครับ เข้ามาติดตั้ง OBD รุ่น TS9 นะครับ ไว้สำหรับดูค่าต่างๆของรถนะครับ นี่นะครับ เป็นรถของลูกค้านะครับ Pajero นะครับ All New นะครับ ก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ OBD รุ่น TS9 นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นรุ่น OBD รุ่น TS9 นะครับ ลูกค้าเลือกใช้นะครับ กับ Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้นะครับนี่หน้าจอสวยงามคมชัดนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น TS9 Navigator นะครับนี่นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายหน้าจอนะครับ ติดตั้งใน Pajero Sport ปี 2016 ได้ลงตัวสวยงามนะครับ เพราะว่าตัว TS9 จะมีตัวขอบเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดกับตัวคอนโซลตรงนี้พอดีนี่นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ Pajero นะครับแนะนำเป็นตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Pajero อยู่นะครับนี่สามารถติดตั้งได้นะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ดูค่าต่างๆ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ รับประกันการใช้งานให้ 3 ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือดูรีวิวต่างๆ ได้ที่เพจ OBD SHOP ของเรานะครับ สินค้ามีพร้อมบริการติดตั้งนะครับ มาที่หน้าร้านบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หรืออยู่ห่างไกลจากร้านเรานะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านหน้าเพจได้นะครับ ทางร้านจัดส่งสินค้าให้ทุกวันนะครับ ขอจบรีวิว OBD รุ่น TS9 Navigator นะครับ ไว้เท่านี้นะครับสำหรับรถ Pajero 2016 ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ